อ๋อเปิดพระมาก็พาชม หินสวยงามธรรมชาติ งามบ่พี่น้องงามบ่ ทักทายทุกท่าน บรรยากาศเดินป่าพาชม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮางามบ่พี่น้อง หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา พาชมหินสวย หินงามธรรมชาติ บ้านเฮาพาย่างป่า พาเดินป่าพาเที่ยว เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ทุกคน วันนี้พาเดินป่าพาเที่ยวธรรมชาติ เที่ยวธรรมชาติบ้านเฮาก้อนหินใหญ่ มันก็อยู่ พาชมก้อนหินใหญ่สวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา เดินป่าพาชมธรรมชาติ ชมหินสวย พาเที่ยว พาเที่ยวป่า ข้าง อ่างเก็บน้ำ วัดหนองนอ กุสุมยโสธร เดินป่าพาเดินป่าพาเที่ยวป่า พาชมหินสวย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน จงประสบผลสำเร็จ ขอให้ได้จับเงินเร็วๆงามบ่พี่น้องเห็น เห็นงามบ่เห็นสวยเห็นงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เฮาเบิ่งหินสวยพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นหินสวยพุ่นน่ะเบิ่งเอา งามคัก ใครไม่เคยเคยเห็นหินสวยงามหินใหญ่ หินใหญ่หินสวย เปิดมาชมได้ ชมธรรมชาติชมหินสวยงาม ชมป่าไม้ป่าไม้สวยงามมีหินด้วย ป่าไม้สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮาน่ะหินหินใหญ่ หินใหญ่หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา เอา เอาเบิ่งหลังหินสวย หินก้อนบักใหญ่ หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่งามคอมเมนต์มา สวยสวยสวย สวยงามธรรมชาติ ชมหินสวยป่าไม้ธรรมชาติ ป่า ป่าหินสวยธรรมชาติ บ้านเฮา งาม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  พายัง เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา เอาเบิ่งเอาคุณ เห็นหัว เห็นใหญ่เห็นสวย เห็นสวยเห็นงามธรรมชาติ ป่าไม้ธรรมชาติ ชมป่าไม้ธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่คุณอ่ะ โอ้หินงามครับ หินสวยหินงามธรรมชาติ ทักทายทุกท่านทุกคน พาชมป่าไม้สวยหินงาม ธรรมชาติบ้านเรา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวป่าพาชมธรรมชาติชมหินใหญ่สวยงาม ชมหินใหญ่สวยงาม ธรรมชาตินะ หินใหญ่กลางภูเขาจุ่มอยู่ งามบ่พี่น้องงามบ่ พายางป่ามาเนี่ย พาเดินป่าพาเที่ยวป่า พาชมหินสวยงามแต่หินงามๆแบบโอ้ แต่หินสวยๆงาม หินสวยหินงามธรรมชาติ หินสวยหินงามธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเราโอ้หินงามครับ งามบ่พี่น้องงามบ่ถอยหลัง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 มึงหินสวย โอ้นะ กลางภูเขาจุ่มมุมอยู่ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ เจอกันคลิปหน้า สาธุสาธุสาธุ